ครับพี่น้องเราพบอีกเช้าหนึ่งนะครับเราได้ศึกษาในพระธรรมโยชูวาซึ่งก็มีหลายเรื่องหลายราวที่บันทึกให้เราได้เข้าใจพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้นะครับเราก็จะเริ่มรู้จักกับผู้หญิงอีกคนหนึ่งนะครับก็คือนางราหับนะ ก็จริงๆแล้ว ก็อยากเตือนกันนิดนึงในพระคัมภีร์มีผู้หญิงหลายคนที่ที่ผมชอบนะครับ พี่น้องลองไปศึกษาชื่อของนางเลอาดูเลอาก็คือภรรยาของยาโคบที่ตาเชื่อมซึมเนี่ยนะครับก็ เขาเป็นผู้หญิงที่สามีไม่รักนะ แล้วก็นาง ทามานะ ลองไปดูนะครับในปฐมกาลนะครับแล้วก็มีผู้หญิงอีกคนหนึ่งก็คือชื่อราหับเนี่ยนะครับแล้วก็ต่อไปก็จะมีผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อรูธพี่น้องลองไปศึกษาดูนะครับไม่ได้บอกว่าเป็นยังไงหญิงทั้งสี่คนเนี่ยมีบางสิ่งบางอย่างที่ที่ไม่สมบูรณ์นะแต่หญิงทั้งสี่คนเป็นต้นตระกูลของพระเยซูคริสต์ทุกครั้งผมก็ชอบพูดเรื่องนี้เพราะว่าความไม่สมบูรณ์ของเราพระเจ้าก็ใช้ได้เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็มาดูชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งนะครับชื่อราหับเท่าที่เราได้ได้อ่านไปแล้วหรือถ้าเราได้ได้ดูไปแล้วเนี่ย ผู้หญิงคนนี้ก็ก็มีอาชีพพิเศษนะครับก็เป็นอาชีพ โสเภณีนะ ก็พระคัมภีร์ก็ได้ได้ให้ความหมายให้เราเข้าใจอย่างนั้นนะครับ แต่เราได้เห็นว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ธรรมดา นะครับ เขามีความกล้าหาญบางทีอาชีพหรือความตกต่ำหรือสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเรามันก็ไม่ได้เป็นตัวกัก ตัวขังความกล้าหาญของเรา เหมือนอย่าง นางราหับ ก็ไม่ได้ถูกขังไว้โดยอาชีพหรือปมด้อยหรือความรู้สึกไม่ดีหรืออะไรก็ตามแต่นะครับเหมือนกับคนอื่น แต่นางราหับเนี่ยมีความกล้าหาญ เพราะนั้น กล้าหาญอย่างนางราหับนะครับในพระธรรมโยชูวาบทที่สองข้อที่แปด จนถึงข้อที่สิบสี่ครับ
เมื่อชายทั้งสองคนยังไม่นอน หญิงนั้นก็ขึ้นไปหาพวกเขาบนดาดฟ้า กล่าวแก่ชายเหล่านั้นว่า ดิฉันทราบแล้วว่า พระยาเวห์ประทานแผ่นดินนี้แก่พวกท่าน ความกลัวพวกท่านครอบงำเรา และบรรดาชาวแผ่นดินก็หวาดกลัวพวกท่าน เพราะพวกเราได้ยินเรื่องที่พระยาเวห์ทรงทำให้ทะเลแดงแห้งไปต่อหน้าท่าน เมื่อท่านออกจากอียิปต์ และเรื่องการที่ท่านได้ทำต่อกษัตริย์ทั้งสองของคนอาโมไรต์ ซึ่งอยู่ฟากตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดน คือกษัตริย์สีโหนและโอก ผู้ซึ่งพวกท่านได้ทำลายเสีย เพราะเรื่องท่านนี้แหละ พอพวกเราได้ยินข่าวนี้ เราก็ใจเสีย ไม่มีความกล้าหาญเหลืออยู่ในสักคนหนึ่งเลย เพราะพระยาเวห์พระเจ้าของท่านเป็นพระเจ้าของสวรรค์เบื้องบนและโลกเบื้องล่าง บัดนี้ขอท่านสาบานให้ดิฉันในพระนามพระยาเวห์ว่า ในเมื่อดิฉันได้แสดงความเมตตาต่อท่านแล้ว ท่านจะแสดงความเมตตาต่อครอบครัวของดิฉันด้วย และให้มีหมายสำคัญอันแน่นอนต่อกัน และขอไว้ชีวิตบิดามารดา พี่น้องชายหญิง และทุกคนที่เป็นของวงญาตินี้ ชายนั้นจึงตอบนางว่า ชีวิตของเราเพื่อชีวิตของพวกเจ้า ถ้าพวกเจ้าไม่เปิดเผยภารกิจนี้ของเรากับใคร เราจะมีความเมตตาและซื่อสัตย์ต่อเจ้า เมื่อพระยาเวห์ประทานแผ่นดินนี้แก่เรา
จากพระธรรมตรงนี้เราได้เห็นว่าก่อนที่จะ คนอิสราเอลจะบุกและยึดครองเข้าแผ่นดินแห่งพระสัญญาเนี่ยก็ส่งผู้สอดแนมไปสองคน ครั้งที่แล้วที่ผิดพลาดที่คาเดชบาเนียนั้นก็ส่งไปสิบสองคนนะครับก็ขาดความเชื่อกันมีโยชูวากับคาเล็บที่มีความเชื่อ พอมาตอนนี้ก็ส่งไปสองคน เราก็ไม่รู้ว่าส่งใครไปก็ไม่ได้มีการเอ่ยชื่อนะครับแต่ว่าในสิบสองคนนั้นมีการเอ่ยชื่อนะครับแล้วก็คัดเอาหัวหน้าเผ่ามา ตัวนี้ครับเมื่อชายสองคนไปนะครับก็ ไปเข้าไปในบ้านของผู้หญิงคนหนึ่งนะครับชื่อนางลาหับเนี่ยนะครับแล้วก็นางลาหับก็ได้ซ่อนชายสองคนนี้ไว้บนดาดฟ้าเมื่อชายทั้งสองคนยังไม่นอนหญิงนั้นก็ขึ้นไปหาเขาบนดาดฟ้ากล่าวแก่ชายเหล่านั้นว่าดิฉันทราบแล้วว่าพระยาเวห์ประทานแผ่นดินนี้แก่ท่านโอ้ผู้หญิงคนนี้พูดได้ยังไงล่ะ ใครบอกเขาว่าพระเจ้าจะประทาน แผ่นดินนี้ให้แก่เขา ให้แก่ชนชาติอิสราเอล ก็มีคนสอดแนมไปเพราะรู้ว่าเป็นคนสอดแนมของคนอิสราเอลปุ๊บก็บอกนะครับขึ้นไปมีการโฆษณาว่า รู้นะว่าพระเจ้าจะประทานแผ่นดินนี้ให้แก่ท่าน มันน่ามันน่าคิดนะอะไรบอกเขาอะไรบอกเขา ว่าชนชาติอิสราเอลจะยึดครองแผ่นดินคานาอันนะต่อไปนะครับความกลัวพวกท่านครอบงำเราแล้วคือชนชาติของเขานะครับเมืองในเมืองเยริโคนะครับและบรรดาชาวแผ่นดินก็หวาดกลัวพวกท่านเพราะพวกเราได้ยินเรื่องที่พระยาเวทรงทำให้ทะเลแดงแห้งไปต่อหน้าท่านถ้าพี่น้องไปอ่านนะครับในอพยพบทที่สิบหกก็จะบอกเรานะครับเอ่อแล้วก็บอกว่าและเมื่อท่านออกจากอียิปต์เรื่องราวที่ท่านได้ทำต่อกษัตริย์ทั้งสองของคนอโมไรซึ่งอยู่ฟากตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดนคือกษัตริย์ซีโหนและโอกผู้ซึ่งพวกท่านได้ทำลายเสียนะครับถ้าพี่น้องไปดูในกระดานวิถีบทที่ยี่สิบเอ็ดข้อยี่สิบเอ็ดจนถึงข้อที่สามสิบห้าเนี่ยได้พูดถึงซีโหนกษัตริย์ของอโมไลต์เนี่ยนะครับก็คือคนอิสราเอลก็ขอผ่านนะครับว่าจะไม่ไปแวะไปเกี่ยวข้องกับพืชผลเกษตรอะไรต่างๆขอแค่เดินทางผ่านสุดท้ายซีโหนไม่ยอมแล้วก็ยกคนมามาสู้กับอิสราเอลสุดท้ายอิสราเอลก็ชนะนะครับ ถ้านั้นไม่พอนะครับโอกนะครับก็ยกคนนะครับทหารของเขากษัตริย์โอกเนี่ยยกชื่อโอกเนี่ยก็ก็ กษัตริย์ชื่อโอกนะครับก็พา ทหารของเขานะครับมาสู้กับชาติอิสราเอลอีกสุดท้ายอิสราเอลก็ชนะอีกแล้วก็ฆ่า กษัตริย์โอกแล้วก็ แล้วก็ฆ่าแล้วก็ลูกหลานตระกูลของเขาด้วยนะครับ ซึ่งเรื่องนี้นางราหับเนี่ยได้ได้เห็นรับรู้ว่าพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ คนอิสราเอลนะครับเป็นเป็นคนที่ออกมาเป็นทาสนะครับที่ถูกเกณฑ์ให้ใช้แรงงาน แล้วก็พระเจ้าก็แหวกทะเลแดงเพื่อเขาให้เขาเดินไปเหมือนดินแห้งนะครับในพระธรรมฮีบรูบอกอย่างนั้น และในขณะที่เดินอยู่ในแผ่นดินทะเลทรายเนี่ยอย่าลืมว่าคนออกจากความเป็นทาสก็คงไม่ได้ฝึกเรื่องการรบมา แต่สุดท้ายพระเจ้าก็ช่วยให้เขาชนะกษัตริย์สององค์สององค์ก็คือซีโหนและโอก ซึ่งตรงเนี้ย นางราหับบอกว่าคนชาติของเขาเนี่ย ก็ใจเสียนะครับข้อสิบเอ็ดบอกว่าเพราะเรื่องท่านนี่แหละ พอพวกเราได้ยินข่าวเราก็ใจเสียไม่มีความกล้าหาญเหลืออยู่ในสักคนหนึ่ง เลย นั่นก็ว่ามีความกลัวเกิดขึ้นนางนางราหับพูดด้วยความเชื่อเพราะพระยาเวห์พระเจ้าของท่านเป็นพระเจ้าของสวรรค์ เบื้องบนและโลกเบื้องล่าง นี่แหละครับคือคือความเชื่อที่ที่นางราหับมีเนี่ยนะ แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าความเชื่อตรงนี้มันเป็นความเชื่อที่เหมือนใครบอกเขาใครอธิบายใครเขา ว่า คนอิสราเอลจะได้ยึดครองแผ่นดินนางราหับก็บอกว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าเบื้องบนและแผ่นดินเบื้องล่างก็คือพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าของของสากลโลกที่ครอบครองอยู่เพราะว่าชนชาติที่ที่ในสมัยก่อนนี่นะครับเขาก็จะมีพระของเขาแม้แต่อียิปต์เขาก็มีพระของเขาแต่พระเจ้าก็นำคนอิสราเอลออกมาได้นะครับพระต้องหลายองค์นะครับนับไม่ถ้วนนะครับแล้วก็ในคานาอันก็มีพระนู่นพระนี้นะครับก็มีการถวายเครื่องบูชาแรงต่างนะครับเพราะฉะนั้นเมื่ออิสราเอลชนะเนี่ยแสดงว่าพระของอิสราเอลเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่พระเจ้าทรงครอบครองอยู่เหนือฟ้าสวรรค์และพระองค์ก็ทรงครอบครองในแผ่นดินเบื้องล่างด้วยนะครับเพราะนั้นเขาถึงบอกว่าบัดนี้ขอสาบานให้ได้ให้ดิฉันในนามของพระยาเวห์ว่าในเมื่อดิฉันได้แสดงความเมตตาต่อท่านท่านจะแสดงความเมตตาต่อครอบครัวของดิฉันด้วยและให้หมายสำคัญต่อกันแน่นอนและขอไว้ชีวิตบิดามารดาพี่น้องชายหญิงและทุกคนที่เป็นวงญาตินี้ชายนั้นจึงตอบว่าชีวิตของเราเพื่อชีวิตของพวกเจ้าถ้าพวกเจ้าไม่เปิดเผยภารกิจของเรากับใครเราจะมีความเมตตาและซื่อสัตย์ต่อเจ้าเมื่อพระยาเวห์ประทานแผ่นดินนี้แก่เรานะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับเราได้เห็นตรงนี้ ทำไมผมถึงใช้หัวเรื่องนี้ว่ากล้าหาญอย่างนางราหับ คือจริงๆแล้วเขากล้าหาญอย่างมากที่ที่กล้าที่จะ ซ่อนชายสองคนนี้ไว้เราได้เห็นว่ามีการตามชายสองคนนี้ใช่ไหมครับแต่นางราหับก็กล้าที่จะซ่อนชายสองคนนี้ไว้นะครับเพื่อชายสองคนนี้นะเพราะเขารู้ว่าแผ่นดินเนี่ยจะเป็นของคนกลุ่มนี้นะครับเพราะนั้นเขาทำแบบนี้ด้วยความกล้าหาญนะครับเพื่อที่จะรับการช่วยรอดเวลาที่ที่มีสงครามใช่ไหมครับ แต่ที่ผมเอาประเด็นของความเชื่อมาเนี่ยเมื่ออ่านพระธรรมตรงนี้ปุ๊บผมคิดถึงพระธรรมฮีบรูบทที่สี่ข้อที่สิบหกนะครับเดี๋ยวผมจะอ่านสักนิดหนึ่งนะครับฮีบรูบทที่สี่ข้อที่ สิบหกนะครับได้บอกแก่เราว่าเพราะฉะนั้นขอให้เราเข้ามาถึงพระที่นั่งแห่งพระคุณด้วยความกล้า เพื่อเราจะได้รับพระเมตตาและพบพระกรุณาที่ช่วยเราในยามที่เราต้องการ และถ้าเราอ่านไปตอนบนเราจะเข้าใจบริบทตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรามีมหาปุโรหิตยิ่งใหญ่ผู้ผ่านฟ้าสวรรค์แล้วคือพระเยซูพระบุตรของพระเจ้าขอให้เรายึดมั่นในความเชื่อที่ประกาศรับไว้ เพราะว่าเราไม่ได้มีมหาปุโรหิตที่ไม่สามารถจะเห็นใจในความอ่อนแอของเราแต่ทรงเคยถูกทดลองเหมือนอย่างเราทุกอย่างถึงกระนั้นพระองค์ก็ยังปราศจากบาปเพราะนั้นพระองค์ทรงเข้าใจในแง่ที่ว่าพระองค์ทรงรู้ถึงความอ่อนแอของเรานะครับและพร้อมจะช่วยเราเพราะนั้นสิ่งนี้พระนางราหับมีความคิดเหมือนไม่เหมือนคนอื่นคนอื่นก็กลัว นะครับแล้วก็ไม่ใจเสียแล้วล่ะว่าคงจะจะจะตายแน่จะแย่แน่เมืองของเราคงจะพินาศแน่เพราะว่า คนอิสราเอลเป็นคนที่พระเจ้าอยู่ด้วยแต่นางราหับไม่ได้กลัวในแง่มุมมองที่ว่ากลัวพระเจ้าและวิ่งหนี กลัวพระเจ้าและหาวิธีรอดโดยวิธีอื่นนางราหับกลัวพระเจ้าโดยการเขาเข้ามาวิงวอน ต่อคนของพระเจ้าขอความช่วยเหลือว่าขอช่วยครอบครัวของเราพี่น้องครับแท้ที่จริงแล้วพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้า ผู้ทรงฤทธานุภาพเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ความกล้าหาญของนางราหับก็คือกล้าที่จะเข้ามาใกล้พระเจ้า หลายครั้งในชีวิตของเรานะครับบางทีเราเผชิญกับพระเจ้าเราเชื่อในพระเจ้าโดยความกลัวนะครับว่าพระเจ้าจะลงโทษอย่างนั้นพระเจ้าจะลงโทษแบบนี้พระเจ้าจะทำกับเราแบบนั้นแบบนี้เนื่องจากชีวิตของเราไม่ปกติและมีความบกพร่องแต่จริงๆแล้วนางราหับได้ บอกถึงวิถีชีวิตที่เราควรจะมีต่อพระเจ้าของเราเมื่อพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ แล้วเราจะหนีให้รอดพ้นจากการพิพากษาของพระเจ้า เราจะหนีให้พ้นจากการลงโทษของพระเจ้าไปที่ไหนเพราะว่าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าของแผ่นดินเบื้องบนและแผ่นดินโลกเบื้องล่างเพราะนั้นพระเจ้าทรงครอบครองนางราหับเข้าใจอย่างนั้นเพราะนั้นวิธีเดียวที่จะช่วยให้เขารอดก็คือการที่เข้ามาใกล้พระเจ้าและขอพระเมตตาคุณจากพระเจ้า ในเช้าวันนี้พี่น้องครับมีอะไรไหมที่ทำให้เรากลัว ทำให้เราวิตกทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าจะไปไม่ได้ โดยเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเราแต่เราได้รับรู้ว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่และพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าองค์เดียวเท่านั้นที่จะสามารถช่วยเราได้ ในเช้าวันนี้ขอให้เราได้มีความกล้าหาญเหมือนอย่างนะครับนางราหับก็คือว่ากล้าที่จะเข้ามาขอพระเมตตาคุณของพระเจ้ากล้าที่จะเข้ามาขอความช่วยเหลือกล้าที่จะเข้ามาขอการช่วยให้รอดของพระเจ้าเหมือนอย่างที่นางราหับทำที่ได้ขอคนเพราะว่านางราหับได้ขึ้นไปบนดาดฟ้าใช่ไหมครับเพื่อจะไปคุยเรื่องนี้เพื่อจะไปขอขอพระเมตตาจากคนของพระเจ้า ขอพระเมตตาจากพระเจ้าและจากคนของพระเจ้า พี่น้องครับขอให้เราได้มีใจกล้าที่จะเข้ามาถึงพระที่นั่งแห่งพระคุณของพระเจ้าขอเราอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดข้าพระองค์ขอขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ในเช้าวันนี้ซึ่งสอนกับเราทั้งหลายว่า นางราหับได้มีความกล้าหาญที่จะขอพระเมตตาคุณจากพระเจ้าขอการช่วยเหลือจากพระเจ้า ในวันนี้เราอาจจะมีความกลัวเราอาจจะมีความวิตกกังวลจากบางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้นหรือจากการกระทำของเราข้าแต่พระเจ้าขอพระคุณของพระองค์ได้ทรงโปรดเมตตาที่เราทุกคนจะกล้าเข้ามาใกล้พระที่นั่งแห่งพระคุณของพระองค์กล้าเข้ามาใกล้เพื่อจะขอพระเมตตาคุณของพระองค์ขอการช่วยเหลือขอการอภัยและขอการช่วยรอดที่มาจากพระองค์ข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์ขออธิษฐานมอบชีวิตของพี่น้องของข้าพระองค์และชีวิตของข้าพระองค์ไว้กับพระองค์ด้วยในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน